ความเงียบงันเป็นสิ่งที่อึดอัดที่สุดเมื่อเข้ามาเยือนหมู่บ้านชายป่าแห่งนี้ หมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญจนเหมือนหลุดออกมาจากหน้าตำราประวัติศาสตร์ บ้านเรือนที่ปลูกกันอยู่อย่างห่างๆ ดูราวกับกำลังหายใจรวยริน อยู่ภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ที่ปกคลุมหนาทึบ บรรยากาศชื้นเย็นและกลิ่นดินผสมกลิ่นสาบของไม้เก่า ตลบอบอวนเข้ามาในโสตประสาททันทีที่ก้าวเท้าลงจากรถยนต์คันเก่าที่พามาส่ง ฉันมาที่นี่ตามคำบอกเล่าของทนายความที่แจ้งว่าคุณย่าของฉันซึ่งไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ได้จากไปและทิ้งสมบัติชิ้นเดียวไว้ให้ คือบ้านไม้เก่าแก่หลังใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมสุดของหมู่บ้าน ทุกคนในหมู่บ้านมองฉันด้วยแววตาที่ยากจะตีความ บางคนดูหวาดกลัว บางคนสงสาร หรือบางคนก็เหมือนกำลังเตือนอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีใครเอ่ยปากออกมาแม้แต่คำเดียว ราวกับว่ามีบางสิ่งกดทับเสียงของพวกเขาไว้ เสียงเดียวที่ดังขึ้นมา คือเสียงหอบของลมหายใจของฉันเอง ที่รู้สึกหนักอึ้งอย่างประหลาดเมื่อได้เห็นตัวบ้าน บ้านไม้เก่าขนาดใหญ่สองชั้น ที่บัดนี้กลายเป็นของฉัน ถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์จนแทบมองไม่เห็นรูปทรงที่แท้จริง หน้าต่างบานใหญ่หลายบานถูกปิดตายด้วยไม้กระดานผุพัง ประตูไม้สักแกะสลักลวดลายวิจิตรดูมืดทึ้มและเชื้อเชิญไปพร้อมกัน มีความรู้สึกเย็นเยียบเล็ดลอดออกมาจากภายใน เหมือนบ้านหลังนี้กำลังหายใจในจังหวะที่เชื่องช้าและชวนขนลุก ฉันตัดสินใจพักค้างคืนที่บ้านคุณย่าในคืนแรก แม้ว่าชาวบ้านหลายคนจะบอกเป็นนัยว่าไม่ควรทำอย่างยิ่ง คำเตือนที่คลุมเครือนั้นทำให้ใจฉันเต้นระรัวอย่างประหลาด แต่ก็ไม่อาจยับยั้งความอยากรู้อยากเห็นได้ ห้องโถงกว้างขวางด้านล่างมืดมิด และเต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์โบราณที่คลุมด้วยผ้าขาวสะอาด ดูราวกับกำลังรอคอยการกลับมาของใครบางคน ฉันเดินสำรวจไปเรื่อยๆ ความมืดมิดของมุมห้องแต่ละมุม ดูเหมือนจะซ่อนบางสิ่งบางอย่างไว้ ลมหายใจเย็นเยียบพัดผ่านต้นคอเป็นระยะ แม้ว่าจะมีหน้าต่างบานไหนเปิดอยู่เลยก็ตาม ในห้องนอนใหญ่ชั้นบนที่สันนิษฐานเป็นห้องของคุณย่า ฉันพบกระจกบานใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางห้อง มันเป็นกระจกเก่ากรอบไม้แกะสลักดูหนักอึง ผิวหน้ากระจกดูขุ่นมัวราวกับไม่ได้ถูกเช็ดถูมานานแสนนาน เมื่อมองเข้าไป ฉันเห็นเงาของตัวเองที่ไม่ชัดเจนนัก แววตาของฉันในกระจกดูหวาดกลัวและกังวลอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ความรู้สึกประหลาดคือ เหมือนเงาของฉันในกระจกไม่ได้เคลื่อนไหวพร้อมกับฉันเสียทีเดียว มีความล่าช้าเล็กน้อย จนต้องขยี้ตาหลายครั้ง และมองซ้ำอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีอะไรผิดปกติไปจากเดิม ฉันรู้สึกเหนื่อยล้าจากการเดินทางและบรรยากาศแปลกๆรอบตัวจึงตัดสินใจเข้านอน แต่การนอนหลับกลับไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คืนนั้นความมืดในห้องดูหนาทึบกว่าปกติ เสียงของแมลงยามค่ำคืนดังแข่งกับเสียงหัวใจของฉันที่เต้นรัวแรง ฉันได้ยินเสียงแผ่วเบาเหมือนใครกำลังเดินอยู่บนพื้นไม้ชั้นล่าง เสียงฝีเท้าที่เชื่องช้าแต่แน่นอน ก้าวแต่ละก้าวเหมือนจงใจย้ำลงบนไม้กระดานที่ลั่นเอียดอาดเป็นจังหวะ ฉันพยายามกลั้นหายใจฟังมันอย่างตั้งใจ เสียงนั้นค่อยๆ เคลื่อนที่มาจากห้องโถง ตรงมาอย่างบันได แล้วก็หยุดลงที่ปลายบันได ฉันรู้สึกถึงลมเย็นเยือกที่พัดขึ้นมาจากใต้ประตูห้องนอนของฉัน แม้จะมีช่องว่างให้ลมผ่านเข้ามาได้ขนาดนั้น ความเย็นนั้นหนาวจนกระดูกสะท้าน แต่ฉันกลับไม่กล้าลุกขึ้นไปปิดประตูให้สนิทกว่าเดิม ได้แต่นอนหันหลังให้ประตูและห่มผ้าโปกหัวไว้จนมิด ความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังยืนอยู่ตรงปลายเตียงไม่ได้หายไปตลอดทั้งคืน ฉันรู้สึกถึงน้ำหนักที่กดทับลงบนฟูกเบาๆ เหมือนมีใครนั่งลง มีกลิ่นชางๆไข่ดอกไม้โบราณและดินชื้นลอยมาแตะจมูก เป็นกลิ่นหอมหวานแต่ก็ชวนขนลุกในคราวเดียวกัน ฉันพยายามจะขยับตัว แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้กับที่ เสียงกระซิบแผ่วเบาที่ฟังไม่ได้ศัพท์ลอยเข้ามาใกล้ใบหู ก่อนที่มันจะหายไปพร้อมกับความรู้สึกเย็นเยียบและน้ำหนักที่หายไปจากปลายเตียง ฉันพลอยหลับด้วยความอ่อนเพลียในช่วงเช้าตรู่ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเหมือนถูกดูดพลังงานไปจนหมดสิ้น ร่างกายหนักอึ้งและปวดเมื่อยไปทั้งตัว ฉันรีบออกไปจากบ้านเพื่อหาชาวบ้านสอบถามเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ฉันเดินไปยังร้านค้าเก่าๆแห่งหนึ่งในหมู่บ้าน ที่ดูเหมือนเป็นศูนย์รวมของข่าวสาร ที่นั่นฉันพบหญิงชราคนหนึ่งที่กำลังนั่งสานตะกร้าอยู่หน้าบ้าน หน้าตาของคุณย่าดูใจดี แต่แววตาเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อย เมื่อฉันเริ่มเล่าเรื่องราวที่ประสบมาในบ้านของคุณย่า คุณย่าพยักหน้ารับอย่างเข้าใจ แล้วเริ่มเล่าเรื่องราวที่ทำให้ฉันต้องขนลุกขนชันกว่าเดิมเป็นไหนๆ
คุณยายเล่าว่า บ้านหลังนั้นมีประวัติยาวนานหลายร้อยปี เคยเป็นบ้านของตระกูลผู้ดีเก่าแก่ที่ร่ำรวยและมีอำนาจในอดีตกาลหลายชั่วอายุคนก่อนฉัน มีหญิงสาวคนหนึ่งในตระกูลนี้ ชื่อว่าแสงจันทร์ เธอมีรูปโฉมงดงามราวกับเทพธิดา ผิวขาวผ่อง ดวงตากลมโต และริมฝีปากอิ่มสีชมพู ทุกคนในหมู่บ้านต่างชื่นชมในความงามของเธอ แต่ความงามนั้นก็นำพาโชคร้ายมาสู่เธอในไม่ช้า มีชายหนุ่มจากต่างถิ่นเดินทางมาพำนักในหมู่บ้าน และตกหลุมรักแสงจันทร์ทันทีที่ได้เห็น ทั้งสองตกลงปลงใจจะใช้ชีวิตร่วมกัน แต่เรื่องราวกลับไม่เป็นไปอย่างที่หวังไว้ เพราะมีหญิงสาวอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นญาติสนิทของแสงจันทร์เอง หลงรักชายหนุ่มผู้นั้นอย่างบ้าคลั่ง เธอริษยาแสงจันทร์มากนัก ที่ได้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความงามหรือความรัก ในคืนก่อนวันแต่งงานของแสงจันทร์กับชายหนุ่มผู้เป็นที่รัก หญิงสาวผู้ริษยานั่งนั้นได้แอบเข้ามาในห้องของแสงจันทร์ และก่อเหตุการณ์อันน่าสะเทือนใจขึ้น นางใช้มีดโกนอันคมกริบกรีดใบหน้าอันงดงามของแสงจันทร์อย่างโหดเหี้ยม ทำลายผิวที่เคยผ่องใส ดวงตาที่เคยเปล่งประกาย ริมฝีปากที่เคยอ่อนหวาน จนไม่เหลือเค้าเดิม แสงจันทร์กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดสุดจะทนทรมาน ก่อนจะสิ้นใจไปพร้อมกับใบหน้าที่ไม่เหลือชิ้นดี ศพของเธอถูกพบในสภาพที่น่าเวทนา ไร้ซึ่งใบหน้าและอัตลักษณ์ใด ๆ เรื่องราวการตายของเธอถูกปกปิดไว้เพื่อรักษาหน้าของตระกูล แต่ความจริงไม่เคยถูกซ่อนไว้ได้ตลอดไป วิญญาณของแสงจันทร์ไม่ได้ไปผุดไปเกิด เธอยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนั้น เพื่อค้นหาใบหน้าของตัวเอง ใบหน้าที่ถูกพรากไปอย่างทารุณ และอัตลักษณ์ที่ถูกทำลาย ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มเรียกเธอว่า ผีหญิงไร้หน้า เพราะไม่มีใครเคยเห็นใบหน้าของเธออีกเลย นอกจากเงาตะคุ่มๆที่ปรากฏกายและหายไปอย่างรวดเร็ว คุณยายยังเล่าอีกว่า กระจกบานใหญ่ในห้องนอนของคุณย่าของฉันนั่นแหละ ที่เคยเป็นกระจกประจำตัวของแสงจันทร์ หลังจากเหตุการณ์อันน่าสยดสยองขึ้น ผู้เป็นมารดาของแสงจันทร์ได้นำกระจกบานนั้นไปเก็บไว้ในห้องของตนเอง และไม่เคยมีใครกล้าส่องมันอีกเลย เพราะเชื่อกันว่าวิญญาณของแสงจันทร์ยังคงวนเวียนอยู่ภายในกระจก เพื่อค้นหาใบหน้าของตัวเองที่จะสะท้อนกลับมาในนั้น ฉันฟังเรื่องราวทั้งหมดด้วยความรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว นี่เองคือที่มาของความรู้สึกเย็นเยือกและเสียงฝีเท้าเมื่อคืนนี้ สิ่งที่ปรากฏในความมืดมิด คือดวงวิญญาณอันแสนเศร้าและเจ็บปวดที่ถูกพรากใบหน้าของตัวเองไป ฉันตัดสินใจกลับไปที่บ้านคุณย่าในคืนนั้นอีกครั้ง คราวนี้ฉันพกไฟฉายติดมือและเตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้น ฉันเดินตรงไปยังห้องนอนใหญ่ชั้นบน หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเมื่อก้าวเข้าสู่ห้องนั้นอีกครั้ง บรรยากาศยังคงเย็นเยือกและหนักอึ้งเหมือนเดิม ฉันเดินไปที่กระจกบานใหญ่ แล้วใช้มือปัดฝุ่นที่เกาะอยู่บนผิวกระจกออกอย่างช้าๆ เผยให้เห็นพื้นผิวที่ขุ่นมัว แต่ก็เริ่มสะท้อนเงาได้ชัดเจนขึ้น ฉันเพ่งมองเข้าไปในกระจก มองดูเงาของตัวเองที่เริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ แต่แล้วความผิดปกติก็เกิดขึ้น แทนที่จะเป็นใบหน้าของฉันที่สะท้อนกลับมาในกระจก ฉันกลับเห็นภาพที่พร่ามัว ค่อยๆก่อร่างสร้างเป็นใบหน้าที่บิดเบี้ยวและน่ากลัว ใบหน้าที่มีแต่ความว่างเปล่า ปราศจากดวงตา จมูก และริมฝีปาก มีเพียงความมืดมิดที่เป็นหลุมลึกอยู่ตรงนั้น ฉันรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว เหมือนเลือดในกายหยุดไหลชั่วขณะ ความหวาดกลัวเข้าเกาะกุมจนตัวแข็งทื่อ ฉันพยายามจะกรีดร้อง แต่เสียงกลับจุกอยู่ในลำคอ ไม่สามารถเปล่งออกมาได้ ภาพในกระจกยังคงค้างอยู่อย่างนั้น ก่อนที่ความว่างเปล่าบนใบหน้าจะค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ฉันเรื่อยๆ มันเหมือนกับว่าผีหญิงไร้หน้ากำลังพยายามจะยื่นมือออกมาจากกระจก เพื่อสัมผัสกับฉันในโลกแห่งความจริงๆ ฉันเห็นเงามืดทะมึนที่ไม่มีใบหน้า ค่อยๆโผล่พ้นออกมาจากด้านหลังเงาของฉันในกระจก มันเคลื่อนไหวเชื่องช้าแต่มุ่งมั่น มีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะได้สิ่งที่ขาดหายไปกลับคืนมา ความรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงดูดเข้าไปในห้วงลึกของกระจกบานนั้นทำให้ฉันแทบจะสิ้นสติ ลมเย็นเยือกที่พัดปะทะไปหน้าตอนนี้ใช่แค่ลมธรรมดา แต่เป็นเหมือนลมหายใจของสิ่งที่อยู่ในกระจกนั้น ลมหายใจที่เย็นเฉียบและเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
เสียงกระซิบที่เคยได้ยินเมื่อคืนนี้ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงที่ฟังไม่ได้ศัพท์อีกแล้ว มันเป็นเสียงที่แผ่วเบาแต่คมชัด ราวกับจะเจาะทะลุเข้ามาในสมอง มันพูดซ้ำๆว่า คืนใบหน้าให้ฉัน คืนใบหน้าให้ฉัน
ฉันหลับตาปี๋ พยายามดึงสติกลับมาทั้งร่างกายสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ ฉันค่อยๆลืมตาขึ้นอีกครั้ง ภาพในกระจกยังคงเป็นใบหน้าอันว่างเปล่านั้น แต่คราวนี้มันมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไป ใบหน้าว่างเปล่านั้นดูเหมือนจะจ้องมองมาที่ฉันอย่างมีความหวัง ความหวังที่จะได้ใบหน้าของตัวเองกลับคืนมา ฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่พยายามจะดึงเอาบางสิ่งบางอย่างไปจากฉัน มันเป็นความรู้สึกที่น่ากลัวอย่างที่สุด ฉันไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรดีในสถานการณ์เช่นนี้ ฉันพยายามรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มี ก้าวถอยหลังออกไปจากกระจกทีละก้าวอย่างช้าๆ ขณะที่ถอยออกห่างจากกระจก สายตาของฉันก็ยังคงจับจ้องไปที่เงาในนั้น ใบหน้าว่างเปล่าค่อยๆจางหายไป กลับกลายเป็นเงาของฉันที่สะท้อนกลับมาอย่างปกติ ความหวาดกลัวยังคงเกาะกินอยู่ในจิตใจ แต่ฉันรู้ว่าฉันต้องออกไปจากที่นี่ ฉันหันหลังแล้ววิ่งลงจากบันไดอย่างไม่คิดชีวิต โดยไม่ได้หันกลับไปมองกระจกบานนั้นอีกเลย ฉันวิ่งออกจากบ้านคุณย่าโดยไม่เหลียวหลัง ไม่สนใจสิ่งของใดๆที่ยังหลงเหลืออยู่ในนั้น ฉันวิ่งผ่านหมู่บ้านออกไปยังถนนที่มุ่งหน้าสู่โลกภายนอก โดยไม่หยุดพัก ฉันไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นหากฉันยังคงอยู่ที่นั่นต่อไป หรือหากฉันถูกดึงเข้าไปในกระจกบานนั้นจริงๆ แต่สิ่งที่ฉันรู้แน่ชัดคือ ประสบการณ์ในคืนนั้นทำให้ฉันเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น และทำให้ฉันเข้าใจถึงความทุกข์ทรมานที่ไม่มีวันสิ้นสุดของดวงวิญญาณที่ถูกพรากอัตลักษณ์ไปตลอดกาล ฉันไม่เคยกลับไปที่หมู่บ้านนั้นอีกเลย บ้านไม้เก่าแก่หลังนั้นยังคงตั้งอยู่เงียบๆริมป่า โดยที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปย่างกรายอีกเลย นานๆครั้งก็จะมีคนเห็นแสงไฟริบหรี่ปรากฏขึ้นในยามค่ำคืน จากหน้าต่างบานใหญ่ของห้องนอนชั้นสอง ห้องที่มีกระจกบานเก่าตั้งอยู่ และบางคนก็บอกว่าพวกเขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ลอยมากับลม คืนใบหน้าให้ฉัน คืนใบหน้าให้ฉัน เรื่องเล่าของผีหญิงไร้หน้ายังคงอยู่ และจะยังเป็นตำนานหลอนที่ถูกเล่าขานต่อไปตราบนานเท่านาน ตราบเท่าที่ใบหน้าของเธอยังไม่ถูกค้นพบ ตราบเท่าที่เธอยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนั้น เพื่อรอคอยวันที่ใบหน้าของเธอจะสะท้อนกลับมาในกระจกอีกครั้งหนึ่ง